ในส่วนเนื้อหาของบทนี้นะครับก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ส่วนหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาฝึกแบบฝึกหัดกันนะครับ ฝึกแนวต่างๆของแบบฝึกหัดนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ได้เข้าใจโจทย์นะครับในหลายๆแนวนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจโจทย์พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับนักเรียนไปเจอแบบฝึกหัดที่มันแตกต่างจากที่เคยทำเนี่ยเราสามารถคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วเราก็สามารถทำได้นะครับอ่ะเรามาดูโจทย์ประเภทแรกหรือโจทย์แนวแรกกันเลยนะครับ ก็คือโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับ มีถนนจากกรุงเทพไปชลบุรีสามสาย และมีถนนจากชลบุรีไประยองสี่สาย ป้อมขับรถจากกรุงเทพไประยองโดยต้องผ่านชลบุรีนะครับ ป้อมจะมีวิธีเลือกเส้นทางได้กี่วิธีนะครับอ่ะนักเรียนครูจะทำให้เรียนดูเลยนะครับ แต่ครูจะค่อยๆอธิบายซ้ำให้นักเรียนฟังทีละขั้นทีละตอนนะครับ หลักการที่ครูจะใช้ในการทำเนี่ยครูจะใช้กฎการนับทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกฎการคูณหรือกฎการบวก แต่หลักๆแล้วกฎที่จะถูกใช้มากที่สุดก็คือจะเป็นกฎการคูณนะครับอ่ะกระบวนการวิธีการทำเนี่ยนะครับค่อนข้างสั้นนะเออแต่นักเรียนจะต้องพยายามทำความเข้าใจตัวเลขในแต่ละตัวนะครับอ่ะครูเขียนจำนวนวิธีเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาต้องการเดินทางจากไหนนักเรียน เดินทางจากกรุงเทพนะครับนี่นะ จากกรุงเทพนะ ตรงนี้อ่าไปไหน ไปชลบุรีนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะ กรุงเทพไประยองอ่าไประยอง โอเคไปสิ้นสุดที่ระยองนะครับ แต่ว่าจะต้องผ่านอีกจังหวัดหนึ่งก็คือชลบุรีนะครับก็คือชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดตรงกลางถูกไหมอ่าชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดตรงกลางที่จะเป็นตัวเชื่อมโอเคว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องการเดินทางจากกรุงเทพ ไประยองแต่มันจะต้องผ่านทางชลบุรีฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทำงานก็คือว่าเราต้องเดินทางจากกรุงเทพไปชลบุรีก่อนและจากชลบุรีไปที่ระยองโอเคป่ะนักเรียนครับการเดินทางจากกรุงเทพไปชลบุรีเนี่ยนะครับเราเขาเนี่ยบอกกับเรามาว่านะครับมีเส้นทางอยู่สามสายนะครับอ่ามีเส้นทางอยู่สามสายอ่ะเรามาเขียนจำนวนวิธีเลยนะครับโดยใช้กฎการคูณนะครับนักเรียนจากกรุงเทพไปชลบุรีมีกี่วิธีมีสามวิธีเพราะมันมีเส้นทางอยู่สามสายอ่ะครูเขียนสามนะ โอเค อ่ะถัดมาจากชลบุรีไประยองนะครับมีเส้นทางอยู่กี่สายสี่สายนะครับมันก็สามารถเดินทางได้กี่วิธีนักเรียนสี่วิธีโอเคครบหรือยังครบแล้วนะครับงานเสร็จสิ้นละนะครับนักเรียนคิดเลขตอบได้เลยก็คือสาม สี่ สิบสอง จะได้เป็นสิบสองวิธีนักเรียนจะเห็นว่ามันทำแบบสั้นๆเลยนะ เออแต่หัวใจหลักของมันก็คือว่านักเรียนต้องเข้าใจกระบวนการนะครับต้องเข้าใจกระบวนการของมันต้องเข้าใจตัวเลขนะครับในแต่ละตัวของวิธีทำฉะนั้นเนี่ยเวลาครูทำให้เรียนดูทุกครั้งนะครับครูจะเขียนที่มาที่ไปของตัวเลขแต่ละตัวด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนักเรียนบางคนเนี่ยย้อนกลับไปดูแล้วเป็นไงนักเรียน จำไม่ได้แล้วนะครับจำไม่ได้แล้วว่าตัวเลขเนี้ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับโอเคครูเขียนให้ดูทีละตัวเลยนะครับจำนวนวิธีในการ หาเส้นทางทั้งหมดในการเดินทางจากกรุงเทพไประยองนะซึ่งมันจะต้องผ่านชลบุรีจากกรุงเทพไปชลบุรีมีเส้นทางอยู่สามสายก็สามารถเดินทางได้สามวิธีครูจะเขียนตรงนี้นะจากอะไรนะกทมนะครับ อ่ากทมไปไหนไปชลบุรีนะครับไปชล อ่า ตรงนี้คือสามนี่นะก็คือเส้นทางจากกรุงเทพไปชลบุรีโอเคป่ะถัดมาก็คือสี่ สี่ตรงนี้คืออะไรสี่ตรงนี้ก็คือเส้นทางจากชลไประยอง ครูอยากให้เรียนเนี่ยเขียนด้วยนะครับเขียนในทุกๆตัวเลขเลยนะครับเพราะว่าอะไรนักเรียน เพื่อความชัวร์นักเรียนว่านักเรียนจะจำมันได้เพราะว่าหลายคนกลับบ้านไปแล้วไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเลขแต่ละตัวนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะโจทย์นะครับในเรื่องของความน่าจะเป็นเนี่ยวิธีทำเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้น นะครับค่อนข้างสั้นเลยแหละนะครับ อ่ะถัดมานะครับถัดมา จากลพบุรีนะครับไปสิงห์บุรีมีรถประจำทางหกคันถ้าบ้านของภูเขาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีและต้องการเดินทางไปทำงานที่ลพบุรีโดยรถประจำทางภูเขามีวิธีเดินทางไปทำงานและกลับบ้านได้กี่วิธีนะครับ ภูเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนักเรียนอยู่สิงห์บุรีถูกปะ อยู่สิงห์บุรีเขาต้องการเดินทางไปทำอะไรเดินทางไปทำงานใช่ไหมเดินทางไปทำงานที่จังหวัดลพบุรีนะครับโดยเส้นทางจากสิงห์บุรีไปลพบุรีนะครับมันจะมีรถประจำทางเนี่ยอยู่ทั้งหมดหกคันอ่ามีรถประจำทางอยู่หกคันนะอ่าโอเคเราได้ข้อมูลจากตัวอย่างตรงนี้แล้วเรามาดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรบ้างไปกลับโดยรถโดยสารคันใดก็ได้นะครับไปกลับโดยรถโดยสารคันใดก็ได้โอเคครูเขียนคำตอบเลยดีกว่านะครับจำนวนวิธี นักเรียนครับ เวลาเราจะเดินทางไปกลับเนี่ยนะครับเราจะต้องเดินทางไปก่อนใช่ไหมอ่าไปไปเสร็จปุ๊บเราจะต้องกลับมาด้วยนะครับเพื่อให้งานมันเสร็จเพราะเขาต้องการไปกลับงานถึงจะเสร็จใช่ไหมกระบวนการขั้นตอนแรกเราจะต้องไปก่อน ซึ่งโจทย์บอกว่าจะมีรถเนี่ยทั้งหมดรถประจำทางทั้งหมดหกคันครูถามว่าไปไปได้กี่คัน อ่าเขาบอกว่าไป คันใดก็ได้สรุปไปได้กี่คันไปได้หกคันเลยนะครับไปได้หกคันเลยอ่ะนี่คือตอนไปนะตอนกลับนะครับตอนกลับกลับได้กี่คัน สามารถเลือกกลับได้หกคันเหมือนกันนะครับอยากจะกลับคันไหนก็ตามใจเลยนะครับงานเสร็จหรือยังเสร็จแล้วไปแล้วก็กลับนะครับงานเสร็จแล้วนะหกคูณหกได้สามสิบหกก็จะได้สามสิบหกวิธี อ่ะโอเคครูจะอธิบายที่มาที่ไปของตัวเลขในแต่ละตัวตัวเลขแรกก็คือเลขหกนะครับเลขหกก็คือไปนะครับเวลาเขาพูดว่าไปคันโดยสารคันใดก็ได้เนี่ย เราสามารถ มีอิสรภาพเลยนะในการเลือกว่าจะไปคันไหนก็ได้นะครับได้ได้ทั้งหมดหกวิธีถูกไหมเพราะเลือกได้หกคันอยากจะไปคันไหนก็ได้เวลาครูเขียนตรงนี้ครูจะเขียนว่าไปแบบอิสระนะครับอ่าไปอิสระ เพราะว่าอะไรนักเรียนจะไปคันไหนก็ได้ โอเคตอนกลับอ่ามาดูตอนกลับกันตอนกลับก็กลับได้หกคัน นะครับเพราะว่าอะไรนักเรียนก็กลับอิสระเหมือนกันนะครับอยากจะเลือกคันไหนก็ตามใจ อ่ะ เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะถามหลายอย่างก็ได้นะครับอ่ามาดูสิ่งที่โจทย์เขาถามถัดมา ไปกลับโดยรถโดยสารต่างคันกันนะครับนักเรียนต้องอย่าลืมนะมีหกคันนะอ่ามีหกคันแต่เขาต้องการไปแล้วก็กลับต่างคันกันนะครับมาจำนวนวิธีเลย ต้องไปและกลับนะครับเรามาดูขาไปก่อนขาไปไปได้กี่คันไปได้หกคันอยากจะเลือกคันไหนไปไปได้นะครับแต่ขากลับเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงเขาบอกว่าจะต้องไปและกลับต่างคันกันตอนไปอ่ะไปได้หกคันอยากจะเลือกคันไหนก็เชิญเลยแต่ตอนกลับเนี่ยนะครับจำนวนวิธีนะครับที่ขึ้นรถเนี่ย จะมีแค่ห้าเออเพราะสามารถเลือกได้แค่ห้าคันเท่านั้นทำไมเลือกได้แค่ห้าล่ะเพราะอีกคันหนึ่งเนี่ยมันถูกเลือกไปแล้วตอนขาไปโอเคป่ะขากลับก็เลยต้องเลือกได้ห้าคันนะครับจึงจะโดยสารไปและกลับต่างคันกันโอเคหกคูณห้าเป็นสามสิบนะครับได้สามสิบวิธี อ่ะมาเจาะลึกรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับขาไปไปได้หกคันนะครับก็คือไปได้อย่างอิสระนักเรียนอยากจะเลือกคันไหนก็ได้นะครับสักคันหนึ่งนะครับ ไปอิสระ ตอนขากลับนะครับ ตอนขากลับเนี่ยมันกลับได้ห้าวิธี ทำไมกลับได้แค่ห้าเพราะว่าตอนกลับจะต้องไม่ซ้ำคันเดิมเราต้องเราจะต้องตัดทิ้งไปหนึ่งคันก็คือคันที่เรานั่งขามานะครับ อ่ะเขียนระบุ ที่มาที่ไปเขียนระบุรายละเอียดออกมาด้วยนะครับนักเรียน ถัดมานะครับข้อที่สามนะครับไปกลับโดยรถโดยสารคันเดียวกันนะครับไปแล้วก็กลับ คันเดียวกันนะครับ จำนวนวิธี นักเรียนตอนไปไปได้กี่คันไปได้หกคันเลยนะ แต่ตอนกลับเนี่ยนะครับจะกลับได้เพียงแค่หนึ่งคันทำไมกลับได้หนึ่งคัน เพราะว่าบอกว่าไปและกลับโดย รถโดยสารคันเดียวกันตอนไปไปได้หกตอนกลับจะต้องนั่งรถกลับคันเดิมเออซึ่งมันก็คือหนึ่งวิธีนั่นเอง โอเคป่ะหนึ่งก็คือไอ้รถที่เรานั่งตอนมานั่นแหละนักเรียน หกคูณหนึ่งได้เป็นหกโอเคมาเจาะลึกรายละเอียดกันนะครับมาดูที่หกตัวแรกก่อนหกตัวแรกก็คือตอนไปใช่ไหมไปได้อย่างอิสระเลยนะครับอยากจะไปคันไหนไปได้เลย โอเคป่ะแต่ตอนกลับเนี่ยมันเป็นเลขหนึ่งทำไมมันถึงเป็นเลขหนึ่งไอ้เลขหนึ่งตรงนี้หมายความว่าอะไรก็คือกลับคันเดิมกับที่มานะครับก็คือกลับได้แค่หนึ่งคันเท่านั้นหนึ่งคันก็คือคันเดิม นะครับกับที่เรานั่ง โอเคป่ะอ่า ต้องกลับคันเดิมอ่ะครูเขียนระบุไว้นะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะนักเรียน